แบบว่าชิ้นงานที่ระดมความคิดแล้วก็ เอาไปนำเสนอต่อปัญหาค่ะ
งานที่เราต้องช่วยกันกับเพื่อนๆทำนะครับ เพื่อที่จะ ได้มีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมา ด้วยครับ
โครงงานเป็นสิ่งที่พวกเราคิดขึ้นมาครับคิดขึ้นมา แล้วก็ช่วยกันปฏิบัติ ครับผม
ก็สำหรับที่หนูคิดนะคะ เป็นโครงงานที่สามารถทำได้ทั้งกลุ่มแล้วก็เดี่ยวค่ะ แล้วก็ทำมาเป็น mind map ก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นใช้ future board ก็ได้ค่ะ แล้วก็นำออกไปนำเสนอให้ทุกคนรู้ไปกับเราค่ะ
เราคิดแล้วก็เป็นทำเป็นกิจกรรมในการทดสอบหรืออะไรต่างๆครับ
มันเป็นสิ่งที่แบบคิดค้นขึ้นมาแบบ
โครงงานคือการที่เราทำรายงานหาความรู้เกี่ยวกับสิ่งสิ่งนั้นครับ โดยเราจะรวบรวมด้วยวิธีไหนก็ได้ จะเป็นการสอบถาม หรือหาข้อมูลด้วยตัวเองก็ได้ครับ
มันคือสิ่งที่เราทำขึ้นมาเพื่อศึกษาอะไรบางอย่างค่ะ แล้วก็นำเสนอออกมา
ศึกษามาใช่ไหมคะแล้วก็มาทำโครงงานมานำเสนอต่อคนอื่นนะคะ
สำหรับผมคือแบบมันเป็นสิ่งที่แบบทำร่วมกันแล้วก็แบบช่วยทำแบบคิดหัวข้อหนึ่งทำแบบเกี่ยวกับอันนั้นนะฮะแล้วก็ช่วยๆกันทำแล้วก็ไป present งานให้แบบคนอื่นได้รู้ว่าโครงงานที่เราทำอะคืออะไรมีประโยชน์อย่างไรบ้าง แล้วก็แบบข้อเสียที่แบบข้อเสียของมันอ่ะมันคืออะไรแบบนี้ครับ
คงเป็นการที่คนนะครับมี สัจธรรมในเรื่องเรื่องหนึ่ง เพื่อที่จะทำสิ่งต่างๆในชีวิตครับแบบ เป็นเหมือน ความดีมั้งครับ
คิดว่ามันน่าจะเป็นความดีมั้งครับ แบบว่าทำให้เรามีวินัยด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
คือสิ่งที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ เอ่อสิ่งที่ เหมือนส่งต่อกลับมาเป็นความดีความงามในสังคมอะไรเงี้ยครับ
เป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี แบบในการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคน เพื่อได้อยู่ในสังคมแบบให้มีความสุขแบบไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วยครับ
คุณทำด้านความดีอะไรพวกนี้ครับ
เป็นพื้นฐานครับที่เราสามารถคิดคิดได้ครับ อย่างอย่างเช่นการช่วยคนคนแก่ข้ามถนนหรือว่าช่วยเพื่อน ที่ไม่รู้เรื่องการเรียนก็คอยสอนเขาครับ
หมายถึงหลักการทำความดีแหละมั้งคะแบบว่า ถ้ายกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นพวกความซื่อสัตย์ความกตัญญูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูคิดว่ามันเป็น ความรู้สึกหรือความนึกคิดของคนนะคะแบบว่าจิตใจคนว่าคิดว่าอย่างไรบ้างแบบมีคุณธรรมมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะ
มันคือ ความคิดแบบว่า คุณธรรมมันคือ เออ คืออะไรคือเป็น สิ่งที่เราคิดว่ามันดีแล้วมันก็คือสิ่งที่คนจะทำตาม
ศีลแล้วก็ระเบียบวินัยค่ะ ก็ หมายถึง ศีลแล้วก็ระเบียบวินัยค่ะ
ใช่ค่ะ พวกระเบียบวินัยการปฏิบัติในโรงเรียนหรือว่าในวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณธรรมก็น่าจะหมายถึงเป็นธรรมที่มีคุณเป็นความดีความงาม เช่น การที่เรามีความซื่อสัตย์หรือว่ามีน้ำใจมีระเบียบวินัยค่ะ
คุณธรรมเป็นเอ่อ สิ่งที่ทุกคนควรจะมีอะค่ะแบบอย่างเช่นความซื่อสัตย์อะค่ะแบบเอ่อเอ่อเราควรจะมีความซื่อสัตย์ไม่งั้นมันก็จะไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ
คือความดีที่สังคมยอมรับค่ะ แล้วก็สิ่งที่ควรจะมีก็คือน่าจะเป็นพวกความเห็นอกเห็นใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถึงการที่เราแบบ ปฏิบัติตัวให้มัน อยู่ในศีลธรรมอะไรประมาณนี้ค่ะ ทำให้แบบเราใช้ชีวิตง่ายขึ้นใช้ชีวิตที่ถูกต้องแล้วแบบมันจะมีแบบคุณธรรมจริยธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคุณงามความดีที่ทุกคนพึงมีเหมือนกันหมดอะค่ะ อ่าอย่างเช่นความซื่อสัตย์อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ควรจะมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ก็ เป็นการที่ ทุกคน ต้องมี คุณธรรมก็คือเหมือนมีระเบียบวินัยค่ะ ใช่
เป็นเหมือนแบบหมายความว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีอะค่ะ เป็นสิ่งที่ทุกคนพึงมีแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ทุกคนต้องแบบมีคุณธรรมอะค่ะ เพราะว่า ในบรรทัดพื้นฐานของคนเราอะค่ะ คือทุกคนต้องแบบมีคุณธรรมฝังแบบอยู่ในแบบปลูกฝังอยู่ในจิตใจของเราอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนหรือแม้แต่ใครเองก็ต้องแบบเคยโดนปลูกฝังเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมมาบ้างแล้วอะค่ะ แล้วก็คิดว่าเบสิกพื้นฐานของคุณธรรมเนี่ยนะคะ คือต้องแบบอาจจะว่ามี มีความซื่อสัตย์ค่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ